สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับทาง LINE Rangers ก็ได้ปล่อย patch อัปเดต patch ใหม่ ซึ่งได้นำ collabo ใหม่เข้ามาในเกมแล้วนะครับ นั่นก็คือ collabo โตเกียวรีเวนเจอร์นั่นเองครับซึ่งใครที่ติดตามเพจทางการไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่า collabo เรื่องไหนจะเข้านะแต่ว่าสิ่งที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือเซิร์ฟไม่เลื่อนเวลาเปิดนะครับ บอกว่า 10 โมงก็คือเปิด 10 โมงตรง แล้วก็เซิร์ฟไม่มีการ lag หรือกระตุกอย่างใดเลยนะครับซึ่งเซิร์ฟเปิดมานะครับก็จะเปิดตัวเรนเจอร์ 5 ชนิดกับ 6 ชนิดของอุปกรณ์นั่นเองครับซึ่งเรนเจอร์ 5 ชนิดนะครับก็จะมี 4 ชนิดหาได้จากตู้กาชานะครับแล้วก็อีก 1 ตัวเป็นตัวแจกฟรีแล้วก็สามารถฟาร์มหาได้จาก stage พิเศษนั่นเองครับส่วนอุปกรณ์อีก 6 ชนิดนะครับก็จะเป็นทางด้านของ 8 ดาว 3 ชิ้น 7 ดาว 2 ชิ้น แล้วก็ 6 ดาวอีก 1 ชิ้นนะเดี๋ยวพามาดูหน่อยเลยดีกว่า นี่นะครับเรนเจอร์ 4 ตัวนะครับที่เปิดได้จากตู้กาชาก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดเรนเจอร์กันแน่นอนครับส่วนอุปกรณ์นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นทางด้านของ 8 ดาว 3 ชิ้นนะครับ 7 ดาว 2 ชิ้น แล้วก็ 6 ดาวอีก 1 ชิ้นนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันที่เรนเจอร์กันก่อนเลยดีกว่าครับมาเราจะมาดูเรนเจอร์กันหน่อยว่ามีความเจ๋งและแพรวๆในการน่าหาขนาดไหนนั่นเองครับเริ่มจากตัวแรกเลยละกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของทาเคมิจินะครับเป็นไหวพริบธาตุไฟนะครับ skill แรกนะครับก็มียกเลิกอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย 3,300% นะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนั่นเองครับส่วน skill ที่2นะครับก็จะเป็น skill buff อมตะนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 330% นั่นเองครับส่วนความสามารถติดตัวนะครับก็จะเป็นความสามารถกลุ่มโตเกียวรีเวนเจอร์นะแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับก็ได้ความสามารถของรอบก่อนหรือว่าโคลนนิ่งพรรคพวกมานั่นเองครับและตัวนี้นะครับสามารถอัพขึ้นเป็น 9 ดาวได้นะซึ่งความสามารถ 9 ดาวนะครับก็จะมีทางด้านของพลีชีพ 2 เพิ่มแร่ธาตุนะครับแล้วก็ต่อต้านการหลงเสน่ห์ให้สมาชิกได้เลือกใช้นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดผมมองไว้นะก็จะมองไว้แค่ 2 อันนี้แหละครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยเลยดีกว่าครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับระยะยืนก็จะอยู่ที่ 315 จุดนะแล้วก็การใช้แร่ธาตุของเจ้าทาเคมิจินี่ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะร่าง 9 ดาวนะครับแต่ว่าใช้แร่ธาตุเพียงแค่ 1,300 เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 2 กันหน่อยเลยดีกว่าครับก็คือมันจิโร่นะครับหรือว่าไมกี้ของเรากันนั่นเองครับเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill damage ยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย 3,000% นะแล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% นะส่วน skill ที่2นะครับก็เป็น skill buff เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะแล้วก็ reset skill ด้วยนะ ความสามารถติดตัวนะครับก็เป็นความสามารถกลุ่มโตเกียวรีเวนเจอร์นะแล้วก็ความสามารถ hyper นะครับก็เป็นหยุดเวลา 5 วินาทีนะซึ่งผมอาจจะแปลกประหลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าคู่เทพนะครับได้ความสามารถ hyper มาไม่เหมือนกันเลยนะครับทาเคมิจิได้เป็นทางด้านของความสามารถรอบที่แล้วก็คือการโคลนนิ่งพรรคพวกนะแต่ว่าไมกี้ของเราได้เป็นทางด้านของหยุดเวลาเรนเจอร์นั่นเองครับส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถอัพเป็น 9 ดาวได้ซึ่งความสามารถ 9 ดาวนะครับก็มีฟื้นพลังฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ต่อต้านพายุหิมะนะแต่ว่าสำหรับผมนะคิดว่าดีที่สุดน่าจะเป็นฟื้นพลังนี่แหละครับ ระยะยืนนะครับอยู่ที่ 300 จุดนะส่วนแร่ธาตุนะครับใช้ค่อนข้างจะสูงเลยที่ 1,880 แร่นะครับโอ้โห สองตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่เทพสำหรับผมนะครับผมคิดว่าไมกี้ค่อนข้างจะเด่นมากๆนะครับส่วนทาคิมิจิของเรานะ skill ค่อนข้างจะธรรมดานะเดี๋ยวเรามาดูตัวคู่รองกันบ้างเลยดีกว่าเริ่มจากที่เคนก่อนเลยดีกว่าครับเคนนะครับเป็นพลังธาตุน้ำนะครับ skill แรกนะครับเป็น skill damage สร้างความเสียหาย 2,600% นะครับเคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลังนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะผมคิดว่าอันนี้น่าจะความสามารถถ้าเกิดมองกันว่าความสามารถประมาณไหนก็จะมองเป็นทางด้านของเลมนะแต่ถ้าเกิดมองลึกๆเข้าไปอีกผมว่าคล้ายกับเอลิสมากๆเลยนะเอลิสมันเคลื่อนย้ายเสร็จปุ๊บมัน stun ด้วยแต่เลมนะครับเคลื่อนย้ายไปอย่างเดียวไม่ stun นะ skill ที่2นะครับก็เป็น skill buff อมตะเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับส่วน skill ความสามารถติดตัวก็เป็นความสามารถกลุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper เป็นทางด้านของฟื้นพลังนะส่วน ระยะยืนนะครับอยู่ที่ 130 นะก็เป็นสายพลังยืนไกลนะครับส่วนแร่ธาตุนะครับใช้อยู่ที่ 1,410 ในร่าง hyper ก็จะมองไปว่าค่อนข้างจะกลางๆนะครับไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากนะต่อไปนะครับเป็นจิฟูยุนะครับก็เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับ skill แรกนะครับสร้างความเสียหาย 2,800% ลดพลังโจมตีของศัตรูลงนะครับแล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรูนะส่วน skill ที่2นะครับก็เป็น skill buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับอัตราการใช้ skill แล้วก็หลบ skill นั่นเองครับแล้วก็ความสามารถติดตัวก็เป็นความสามารถกลุ่มนะแล้วก็ความสามารถ hyper เป็นหน้าของฟื้นพลังเหมือนกับเจ้าเคนเมื่อกี้เลยนั่นเองครับระยะยืนนะครับอยู่ที่ 200 จุดนะก็เป็นว่องไวที่ค่อนข้างจะยืนใกล้มากๆแล้วก็เสี่ยงอันตรายในการโดน skill ของฝั่งศัตรู มากๆเลยนะครับ ซึ่งคู่รองนะสำหรับผมนะผมเทไปที่เคนมากกว่าความสามารถดูจะสามารถนำไปใช้จริงได้นะในลีกล่างๆนะผมบอกเลยว่าสมาชิกท่านใดที่สร้าง ID มาใหม่นะแล้วเปิดได้เจ้าเคนนะก็สามารถนำมาใช้ได้นะถ้าเกิดอ่านจากรูปแบบ skill นะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแจกฟรีหน่อยดีกว่าตัวที่ทุกคนต้องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันแจกตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยก็คือชิบะไทจูนะครับเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill damage นะครับ สร้างความเสียหาย 2,000% นะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูลง แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะ ส่วน skill ที่2นะครับ ก็เป็น skill damage เช่นกันนะครับ สร้างความเสียหาย 2,400% ทำให้ศัตรูชะงักด้วย ค่อนข้างจะนำมาใช้ฟาร์มได้ดีเยี่ยมเลยนะ ผมนำมาใช้แน่นอนนะ แล้วก็ลดพลังป้องกันทางกายภาพของศัตรูลง 20,000 หน่วย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ความสามารถติดตัวครับ เป็นความสามารถกลุ่มเหมือนเดิม แล้วก็ความสามารถ hyper เป็นทางด้านของโชคดีมีชัยของธาตุไม้นั่นเองครับ ร่าง hyper นะครับ ใช้อยู่ที่ 990 หน่วยนะแร่ระยะยืนอยู่ที่ 75 นะครับ ก็เป็นสายพลังใกล้ยืนใกล้เลยนะครับส่วนผมถ้าเกิดนำไปใช้นะ ก็จะเป็นทางด้านของร่าง ultra อยู่แล้ว เราเน้นปล่อยตัวไว เพราะว่าเราเน้นเอาไปฟาร์มนั่นเองครับ ความสามารถ hyper ไม่จำเป็นนะ สำหรับตัวนะ ผมมองว่าคู่เทพเทใจไปทางไมกี้มากกว่า เพราะว่าไมกี้ความสามารถค่อนข้างจะดูมีอะไรแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะ ส่วนเจ้าทาเคมิจิ skill ค่อนข้างจะธรรมดานะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลองเอาไปใช้จริงอีกทีนะ แต่ยังไงก็เทใจไว้ให้ทางไมกี้ก่อนแล้วกัน ส่วนคู่รองนะครับ ก็มองเป็นทางด้านของเจ้าเคนเป็นหลักนะ แล้วก็ตัวแจกฟรีนะครับ เป็นตัว damage 2 skill ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเกียร์กันหน่อยเลยดีกว่าครับ ว่าเกียร์มีอะไรให้เราได้ โดนตำบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ เป็นทางด้านของธงของโตมันนะ มีพลังโจมตีรวม 444% นะครับ อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับ แล้วก็อัตราการใช้ skill option ที่ 4 นะครับ เป็น option ของธาตุไม้นะ ส่วน skill บวกนะครับ ก็เป็น skill บวกทางด้านของพลังโจมตีในพื้นที่ N% นะ สูงสุดถึง 1,200 นะ ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดธงของโตมันเปลี่ยนจากอัตราการใช้ skill เป็นทางด้านของลด cooldown เรนเจอร์ผมบอกเลยว่า rate แตกแน่ๆ ทุกคนจะตามหาสิ่งนี้แน่นอนครับ แต่ว่า ด้วยความที่ถ้าเกิดมันแตกเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะโกงนะครับ เราก็เลยอาจจะลดหย่อนมันด้วยอัตราการใช้ skill แต่ผมมองว่า โอ้โห skill บวกนะครับทำมาให้ธงของตัวมันเนี่ยทำให้เรนเจอร์โจมตีแรงขึ้นมากเลยนะ damage skill อันนี้ก็น่าตำแล้วนะครับ 1 อัน ส่วนอันต่อไปนะครับเป็นทางด้านของท่อเหล็กนะ มีพลังโจมตีรวม 444% เหมือนกันนะครับ แล้วก็อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับ แล้วก็อัตราการใช้ทักษะอีกครั้งนะครับ ส่วน option ที่ 4 เป็น option ของธาตุไฟนะ skill บวกเป็นทางด้านของบวกเวลาการสร้าง barrier นั่นเองครับ เกียร์ชิ้นนี้นะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับลูกบอลชายหาดเลยนะครับแต่ว่า skill บวกนะครับเป็นทางด้านของสร้าง barrier แล้วก็ option ที่4นะครับเป็นของธาตุไฟนั่นเองครับ อันนี้สำหรับผมก็น่าตำเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของไม้เบสบอลนะครับ มีพลังโจมตีรวมต้าน skill แล้วก็ลด cooldown เรนเจอร์ อันนี้ค่อนข้างจะกักนิดหน่อยนะ อันที่เป็นลด cooldown เรนเจอร์ขับสายต้าน skill มาให้แทนนะครับ แล้วก็ option ที่ 4 นะครับ เป็น option ของธาตุไม้นะ ส่วน skill บวกนะครับ เป็นทำให้ศัตรูชะงักเพิ่มขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใส่ให้ตัว stun อย่างสล็อตนะ ผมบอกเลยว่าตึงแน่ๆ แต่ว่าติดที่มันไม่มีโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแค่นั้นแหละครับ มันก็อาจจะมีความแม่นยำไม่สูงมากเท่ากับ 2 ชิ้นแรกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมบอกเลยว่าไม่น้อยหน้ากว่าเกียร์ 8 ดาวในรอบนี้ก็คือเกียร์ 7 ดาวนั่นเองครับ 7 ดาวนะครับเป็นทางด้านของช่องตกแต่งทั้งคู่เลยนะ อันแรกนะครับเป็นเครื่องรางที่ระลึกก่อตั้งนะครับ มีหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ แล้ว option ที่ 4 นะครับเป็น option ของธาตุไฟนะ ผมบอกเลยว่าค่า status นี้เป็นค่า status ที่ตึงแล้วหลายๆ คนตามหาแน่นอน รวมถึงผมด้วยนะ ผมบอกเลยว่า 7 ดาวหน้าต่ำกว่า 8 ดาวอีกนะในความคิดของผมนะ ในสำหรับทีมของผมผมต้องการเกียร์ 7 ดาว ชิ้นนี้ค่อนข้างจะมากนะ ต่อไปนะครับเป็นทางด้านของสร้อยคอ by cover นะครับลดความเสียหายนะครับหลบ skill แล้วก็ลดแร่นะ ส่วน option ที่ 4 เป็น option ของธาตุไม้นั่นเองครับ อันนี้ผมก็มองว่าพอใช้ได้นะ มันก็เป็นเกียร์คล้ายๆกับรอบเอเลนนั่นแหละครับ ส่วนเกียร์ 6 ดาวนะครับ ก็เป็นเสื้อแก๊งของโตมันมีพลังชีวิตต้าน skill แล้วก็หลบ skill เป็นค่าพื้นฐานที่สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ จะเอาไปใส่ให้ตัวฟาร์มก็ได้นะ เป็นค่าที่ดีเลยทีเดียวนะ patch ตอนนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับผมนะ เกียร์ที่อยากได้คือเกียร์ 7 ดาวเลย ส่วนเกียร์ 8 ดาวนะ ผมว่าผมอยากได้ไอชิ้นกลางอะท่อเหล็ก ผมอยากได้ท่อเหล็กนะ มันแบบ คือผมไม่มีเกียร์ที่มันมีใช้ทักษะอีกครั้งแล้วก็โดนแน่นอนในชิ้นเดียวกันนะ ผมก็อยากมีเหมือนกันอะอยากให้มันใช้ skill เบิ้ลๆแล้วก็แบบโดนแม่นๆนะ ส่วน stage พิเศษของเรานะครับ ก็จะมีทางด้านของดาวเคราะห์ collabo นะ ก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับสมาชิก เพราะว่ามีทางด้านแจกของชิบะไทจูนะ เล่นแล้วก็สุ่มมาปั้นP100กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะรีบปล่อยคลิปแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยว4 ทุ่มวันนี้นะครับ จะมีทางด้านของการเพิ่มโอกาสคู่เทพแล้วก็เกียร์แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาข้อมูลมาให้สมาชิกดูคร่าวๆประกอบการตัดสินใจกันหน่อยเลยดีกว่าครับ ว่าสมาชิกนะครับต้องการชิ้นไหนอยากได้ตัวอะไรนะครับ ก็เอาคลิปนี้มาเป็นตัวค่อยๆดูหน่อยนะว่าความต้องการของเราจะประมาณไหนนะครับ ส่วน TanThames นะครับก็จะมีมาเปิดให้ดูแน่นอนครับ แต่ว่าผมนะครับไม่อยากจะเสี่ยงกับตู้ไม่ buff นะ ผมจะรอตู้ buff แน่นอนแล้วค่อยสุ่มนะ ผมเป็นคนค่อนข้างจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงนะ แต่ว่าเชื่อเรื่องเปอร์เซ็นต์มากกว่านะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการรอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สมาชิกท่านใดที่เปิดกาชานะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ TanThames หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแทนเทมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย